สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทานอาหารร้านแดงน้อยนะคะ ซึ่งอยู่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาทานมื้อกลางวันด้วยกันกันทั้งครอบครัวเลยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเลือกที่นั่งนะคะ อาหารของเขาก็จะเป็นสไตล์สเต็กอาหารทานเล่นแล้วก็อาหารจานเดียวนะคะ หรือแม้กระทั่งจะเป็นสั่งมาเป็นกับข้าวแล้วเราก็ทานเป็นข้าวสวยร่วมกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังเลือกเมนูอยู่ เมนูของเขาก็มีเลือก อ่าหลากหลายเมนูราคาก็ไม่แพงนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าวันนี้เราจะทานอะไรกันบ้าง อันนี้เป็นข้าวผัดทะเลจานใหญ่นะคะ ที่สั่งมาให้เด็กๆทานกันนะคะ จะเห็นว่ามีหมึกกับกุ้งตัวอ่าตัวใหญ่มากนะคะ แล้วเมนูนี้ก็คือโป๊ะแตกนะคะ รสชาติของเขาจะแซ่บจัดจ้าน อันนี้จะเป็นห่อหมกทะเลนะคะ เป็นห่อหมกทะเลหมึกกุ้งนะคะ เมนูถัดไปก็จะเป็นต้มยำปลาทับทิมนะคะ ต้มยำปลาทับทิมน้ำใส เมนูนี้นะคะเป็นลาบเป็ดนะคะ เขาก็จะทำแบบแห้งมากนะคะ ก็รสชาติอร่อยมาก เมนูนี้ก็คือเนื้อปูผัดผงกะหรี่นะคะ จานนี้นี่แนะนำเลยนะคะ ส่วนเมนูนี้นะคะเป็นเมนูโปรดเลยก็คือเป็นแกงคั่วหอยขมนะคะ หอยขมเน้นๆเลย อันนี้จะเป็นขนมหวานนะคะ เป็นขนมถ้วยนะคะ เปิดออกมาก็ไส้แน่นมากนะคะ แป้งบาง อร่อยมากค่ะ แนะนำค่ะ